อุทาหรณ์เตือนใจ หนูน้อยเท้าเป็นรอยไหม้ดำ พบกิ้งกืออยู่ในรองเท้า เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเตือนภัยสำหรับผู้ปกครองทุกท่าน เมื่อมีคุณแม่ท่านหนึ่งได้โพสต์เตือนภัยหลังจากที่ลูกสาวได้ไปเหยียบอะไรมาบางอย่าง จนทำให้ที่เท้าเป็นรอยช้ำ โดยผู้โพสต์ได้ระบุว่าฝากเป็นอุทาหรณ์แม่ๆที่มีลูกเล็ก แล้วใส่รองเท้าผ้าใบ อย่ามองข้ามสัตว์เลื้อยคลานตัวเล็กๆนะคะ มันแอบอยู่ในรองเท้า ถอดรองเท้าคือตกใจมาก นึกว่าไปเหยียบอะไรมา ทั้งถูทั้งล้างก็ไม่ออก เลยไปดูในรองเท้า แม่เจ้า กิ้งกือแอบนอนอยู่ในรองเท้า ทั้งนี้จากข้อมูลพบว่าพิษของกิ้งกือบางสายพันธุ์ที่จะมีต่อมพิษอยู่ตลอดสองข้างลำตัว สามารถฉีดสารพิษพุ่งออกไปได้ไกล พิษของกิ้งกือจะมีลักษณะเป็นของเหลวใส ไม่มีสี ซึ่งพิษของกิ้งกือจะทำให้มีอาการผิวหนังไหม้ แผลไหม้ จะมีอาการปวดอยู่ 2-3 วัน รวมทั้งจะมีอาการระคายเคืองร่วมด้วย และถ้าสารพิษเข้าตาจะทำให้ตาอักเสบได้ จึงอยากฝากไว้เป็นอุทาหรณ์ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนแบบนี้ที่มักจะมีสัตว์เลื้อยคลานออกมาอยู่ตามบ้านเรือน และในรองเท้าก็มักจะเป็นที่ชื่นชอบของสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้ สามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมและติดตามข่าวสารทั้งหมดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ